พี่น้องจ๋า ผักที่ใส่ซุปเห็ดกระด้างเนาะ ก็มีผักแพวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักหอมเปรย์ ต้นหอม หัวหอมแดงเฮาน่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักชีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีงาจ้ะพี่น้องจ๋า งา คั่วงานะคะ ตำแหลกหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ใบสะระแหน่เนาะจ้ะ
เอาปลาทูกับเห็ดกระด้างต้มใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า
ใส่พริกป่นลงไปอะพี่น้องจ๋า ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปตำจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า ใส่ปลาทูลงไปตำนิดนึง เฮาก็หั่นดอกเห็ดที่เฮาต้มไว้เนาะพี่น้องจ๋า ก็หั่นเป็นตอนเป็นตอนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บาดนี้เฮาก็เอาเห็ดที่ซอยไว้พี่น้อง หั่นไว้น่ะ ใส่ลงในถ้วยแล้วก็ตำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ชูรสไปหน่อยหนึ่งนะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาร้าที่เฮาต้มไว้นี่ ใส่ลงไป ยั่ว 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 ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยเนาะพี่น้องจ๋า ใส่งาลงไปพี่น้องจ๋า เอาทัพพีเอาสาก ยั่วยั่วก็ได้จ้ะ แต่ว่ายายนางเอาทัพพีโคเล่โคเล่มันเข้ากันเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ ขออนุญาตซิมเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า รสชาติเป็นจั่งใด บ่ต้องปรุงหยังอีกเลยพี่น้องจ๋า ปะ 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 ไปกิน ไปกินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ซุปเห็ดกระด้าง ว่าซั่นพี่น้องจ๋า หรือว่าซุปเห็ดบดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ซุปเห็ดกระด้าง วิธีการทำยายนางก็เฮ็ดพอคร่าวๆให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มีผักแพว แล้วก็หอมบัว หอมแดงนะพี่น้องจ๋า หัวหอม ต้นหอมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็บักเขือ บักเขือม่วงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ผักกระเจี๊ยบ ลูกแรดิช ว่าซั่น มากินกับนำพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง มา มา มากินนำกัน แต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อ จะได้ขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ จ้า มา มากินนำกันพี่น้องจ๋า เห็ดกระด้างมันก็บ่ได้กระด้างพอปานใดเนาะจ้ะ มันก็ยังนุ่มๆ แกงได้ ทุบๆ แล้วก็แกงได้อยู่พี่น้องจ๋า เนี่ย ต้นหอม หัวหอมเฮาน่ะ ยายนางมักหลายพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็สิออกมันๆ นัวๆ เพราะว่าเฮาใส่งาเนาะพี่น้องจ๋า ผักแพวก็กว่าสิได้กินก็เหี่ยวแตบแสบ มันเหี่ยวไวๆ พี่น้องจ๋า อยู่ทางคุยพี่น้องจ๋า ลืมบอกมีบักถั่วนำพี่น้องจ๋า แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า สมัยยายนางเป็นเด็กน้อยอะ เห็ดกระด้างอีหลีพี่น้องจ๋า แข็ง ต้องเอามาสับมุ่นๆ พุ้นมันจั่งสิกินได้เนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอันนี้มันเป็นเห็ดที่ยังนุ่มๆ อยู่ ทุบๆ มันกะแกงได้พี่น้องจ๋า แต่ว่านี่ยายนางหั่นพอหยาบๆ บ่ได้หั่นถี่ยิบ แซ่บคักหลายจ้ะพี่น้องจ๋า ซุปบักหลาย ลูกแรดดิต พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นสิเคยกินบ่น้อจ้ะพี่น้องจ๋า ซุปเห็ดกระด้าง ก็สิได้กินซุปเห็ดกระด้างเนี่ย ยามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันออกยามฝนละ มันก็เฒ่าเนาะจ้ะ ก็แห้ง แต่ว่าทุกมื้อนี่เห็ดขอนเพิ่นก็ปลูกได้เนาะพี่น้องจ๋า บ่แปลกใจหรอกเนาะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างปลูกได้ เพราะว่าอยู่ตามธรรมชาติมันดับแนวหมดแล้ว มันดับแนวหมดแล้ว เพราะว่าหาซื้อหาขายอะไรเนาะพี่น้องจ๋า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อู้ทางคุย เอาผักคุยอีก กินมันแน่ มันเหี่ยวแตบๆ พี่น้องจ๋า <laughs> เป็นผักที่เหี่ยวไวหลาย เป็นอาหารสุดวิเศษของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ซุปบักเขือ ซุปเห็ดกระด้าง ผักแพวบ่ติ ใส่ซุปบักเขือ ใส่ซุปเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คุยคักพี่น้อง อยู่บ้านเพิ่นก็เอาบักถั่วยาวนี่ตำ ต้มแล้วก็ซุปใส่นำกันเนาะพี่น้องจ๋า จักพี่น้องบางคนเพิ่นเคยกินบ่น้อจ้ะ ของแซ่บของมักเลยแหละพี่น้องจ๋า ของคนอีสานเฮาเนาะ พี่น้องจ๋า ยายนางอิ่มแล้วเนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ